ส
สวัสดีค่ะพบกับช่องPOOH
วัสดีค่ะ
TV THกับ
ไอวักปีไฟนะคะ
จะทิ้งชื่อ ช่องไว้ข้างล่างนะคะ ไว้ใต้ลิงก์ description box นะคะ วันนี้จะมารับคำท้าจาก ไอ้แบบคุณฟ้าปิดตาทำสลามเฮ้ย ไม่ใช่
สกุชชี่
ปิดตาทายสกุชชี่นะคะ
เดี๋ยวเรามาบอกชื่อกันก่อนเดี๋ยวผิด
เย่ อันนี้ก็จะเป็น <laughs> ปังอะไรนะ
คุมะ
ปังคุมะใช่ใช่ปังคุมะ อันนี้ต้องเอาออกจากแพ็กเกจด้วยนะ ไม่งั้นจะไม่รู้
อันนี้ไม่ต้องเอาออกหรอก
อันนี้ก็จะเป็น
โดนัท
โดนัทเซรามูนนะคะโดนัทเซรามูน
แต่เริ่มหมุนแล้วเนี่ย
นี้เป็น
กล้วย
จัมโบ้กล้วยนะคะ
มันไม่ได้จัมโบ้เลยมันเล็ก
มัน medium มัน medium มันเป็น medium ไหมอันนี้
ยิ้มกว้างมาก
medium ปิกาจูบันปิกาจู อันนี้ไข่ฟูจิเดี๋ยวอันนี้ท้อนะคะ ลูกท้อเดี๋ยวไปเอาของอีกก่อน
ท้อ
อันนี้ลืมหมดแล้ว
โอ้โอ้ค่ะ
ขาหักยัง
เดี๋ยวจะบอกนะคะไอวักปุยไฟก็ไม่ค่อยได้ทำแล้วนะคะก็ไม่ค่อยว่าง ค่ะ
ยังขี้เกียจทำ
กลับบ้านก็ดึก
แหละขี้เกียจทำด้วยอย่าตอแหลขี้เกียจทำไปด้วย
ก็ใช่ไงขี้เกียจไง เลยต้องมาทำช่องกับ
มาเดี๋ยวขอก่อนเดี๋ยวขอก่อนมาเดี๋ยวปิดตาก่อน
POOH TV Thailand นะคะ อันนี้รองเท้าใบเตย พูดอย่างง่ายๆรองเท้าอย่างเดียว
รองเท้าคาบีเฟ้ย
นั่นแหละมันก็เหมือนสีใบเตย
เกมาท่าไหนดิ
เอ้ยมัดแบบนั้นมันเห็น
เห็นชัดเดียวเมื่อกี้ นะคะ ไหวกองสาม
ไปละปิดตาแล้วนะคะ
โอ๊ย
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าอะไรดี
มองไม่เห็นเลยอะ
นี่นะคะอันแรก5 อันนะโอเคไหมคนละ5นี่ค่ะ โอเค
อะไรวะอะไรวะ โอ๊ยเดี๋ยวจับช่วย อะไรวะ
อะไรนะ
ไม่มองเห็นมองเห็น อุตส่าห์เนียน
อย่า อย่าดิ
โอเคมองไม่เห็นแล้ว เบอร์เกอร์
ถูกต้อง อันที่สองนะคะ เอาอะไรดี เฮ้ยอย่าเพิ่ง
อันนี้เหรอ
มั้ง
อะไรวะ อะไรวะ หมอนดวงอาทิตย์ ลองของ
ไม่เอาอันนี้ง่าย
โอ๊ย
เอ้ย อันนี้ เอ้ยยังไม่เอา
โอ๊ย หอย อุ้ย
อันนี้อ่ะ
อะไรเหรอ มินิบันหน้าเป็ด
ดูได้ไงอ่ะถูกต้อง
เอ้าก็มันเป็นแบบนี้
อันที่สามนะคะ
เรากี่อันก็ได้อะแล้วแต่
ห้าคนละห้า
โหอะไรวะโหยิ่งมีอันคล้ายอยู่ด้วยอ๋อมันมีอันคล้ายอะไรอะ มีบทลงโทษนะคือ
กัดจิ้งหรีด10
ให้
รอบ
เฮ้อโดนจักรจี้
โอ้ไม่เอาเอากัดจิ้งหรีดดีกว่า
นะโดนจักรจี้10 ทีแล้วก็ต้องโดน
แกจักรจี้ถ้าแกแพ้แต่ถ้าเขาแพ้
สกุชชี่เพนสกุชชี่เพน
ยังไง
สกุชชี่เพน ที่มันเป็นไอ้สีขาวๆว่าใช่ไหม
เพชร
โอ๊ย อะไรอะโอ้โห
โมจิ
โอ้แพ้แล้วค่ะครั้งเดียว
สม
อะไรวะ
อย่างที่สี่นะคะ
ราจี
นี่นี่
ไหนจากจี้อะไรวะอ๋อ ปันคุมะ
ถูกต้อง
นั่นแหละ
อย่าพูด อ่ะ
อะไรวะ
เคก็รู้อะ ฮะ
สกุชชี่เพน
ไม่ต้องห้ามใช้ของเดิมนะ เออถูกละ เออ มา เดี๋ยวเขาใส่เอ้ยเดี๋ยว
ไปใส่กันเลย
ไปใส่
ปิดตาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ยังไม่เรียบร้อย โอเค
เดี๋ยวเริ่มไปเลยไปมา อยู่นี่
โอ้โห คุ้นๆ ไอเพนอะเออนั่นแหละเพนสีขาวอะ
เหล
ปังอะไรก็ไม่รู้อะเออนั่นแหละ
เหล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 
ผิดหรือถูกเอา
ผิดเว้ย
อ้าว อันแรกก็ผิดเลยน่าจะโมจิอะ
เออ แกเขียนคืน เดี๋ยวดิ บีบเล่นอยู่
อ้าว โอ้โห เอามาทีละอัน
เอ้ย
รองเท้า
ชื่ออะไรล่ะ
โอ้ยไม่รู้จัก
รองเท้าคาบี
เออนั่นแหละ อันนี้ปัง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 ปิกาจู
เยี่ยม
นี่เหรออ๋อนี่
อันนี้อันที่3แล้ว
ลูกท้อ
ถูกค่ะ
โดนัท ไข่ฟูจิ
ถูก
โอ้
คนละโจทย์เลยนะคะเดี๋ยวเราไป ลงโทษ พูดทีวีที
มันเท่ากันปะ
ฮะ4 คะแนนเท่ากัน
เอาอีกรอบหนึ่ง
ลงโทษ ไม่ เอาครั้งเดียวมา เดินกันเลย
อะไร
10 ที
อะไรเขาไม่ได้แพ้
แพ้
แกก็แพ้
<laughs> มา
ไม่ต้องมีการปล่อยยิงฉุบ3 เป่า ใครแพ้โดน
เอา
3 เป่า
มาแต่แรกก็โดนเลยนะจ๊ะน้องสาว
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ ต่อไปเดี๋ยว
เอ้ย เขาหวานจิ้งหรีดถ้าเขาแพ้เขาบอกแล้ว
อ๋อ ไม่จักรจี้เราก็โดนจักรจี้ใครบอกว่าเราไม่ว่าจี้
เอาโดนแขนได้ไหม
ได้แมงมุมตัว เห็นมันอยู่บนหลังคาหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 10มาต่อไป อันนี้ไง
ยังไม่ได้ทำเลย
หนึ่ง
สอง สาม
สี่ เฮ้ย
<laughs>
เอาว่า
มา ห้า หกเจ็ดแปดเก้า 10อย่า
หนึ่ง สอง สาม
ละ
และการสำหรับคลิปนี้ก็
คลิปนี้ก็
จบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกด
นี่ค่ะ
subscribe กดไลค์และกดแชร์บ๊ายบาย
แล้วก็แชร์ บ๊ายบาย